สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
อันนี้ข่าวจากวงในอันแรกกันเลยนะ ทำไมรัฐบาลนี้มาถึงนิ่งได้ขนาดนี้ แล้วตอนที่เพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลใหม่ ในการที่ให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยทำไมไม่มีการแลกหมูแลกแมวกันระหว่างตำแหน่งรัฐมนตรี ทำไมรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงมันดูนิ่งดีใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น นอกจากมีการเปลี่ยนแปลงในเพื่อไทยนิดหน่อย ก็เพราะในการประชุม นะครับที่ห้องประชุม ที่มีคุณทักษิณอยู่ด้วยเนี่ย เขาถามคำถามนี้นะ ว่าตกลง มีใครในพรรค พรรคฝ่ายร่วม ที่อยากย้ายตำแหน่งหรืออยากได้ตำแหน่งอะไรมาแลกเปลี่ยนไหม ก็มีคุณอนุทินชาญวีร สวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องครม.ใหม่ของคุณอุ๊งอิ๊งนะ โอเคนะครับเดี๋ยวขอกดอัดก่อนนะ อรุณสวัสดิ์จริงๆแล้วเที่ยงแล้วนะเขามีไหมอรุณสวัสดิ์คือเที่ยงใช่ไหมคือเช้าใช่ไหม ราตรีสวัสดิ์คือกลางคืนใช่ไหมเที่ยงนี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใครบอกสอนภาษาไทยผมหน่อยสิ โอเค อุ๊งอิ๊งหนึ่งครม.อุ๊งอิ๊งหนึ่ง นะครับคนก็สนใจกันเยอะนะคุณทอมจะมาวิเคราะห์ยังไง อ่ะกดแชร์กันหน่อยนะทุกคนจะได้มา ฟังทั้งข่าววงใน ทั้งความคิดเห็นของผม แล้วก็ความคิดเห็นของ ผู้ใหญ่คนอื่นด้วยนะ อันแรกเลย ผมว่าเราเรียกกันผิดนะครับ เราจะเรียกว่าครม.คุณอุ๊งอิ๊งหนึ่ง จริงๆแล้วผมอยากเรียกว่าครม.คุณอุ๊งอิ๊งนิ่ง ไม่ใช่หนึ่งนิ่ง ตั้งแต่มีการเลือกตั้งระบบประชาธิปไตยของประเทศชาติมานะครับย้อนกลับไปสมัยคุณชวนเลยนะหนึ่งเก้าเก้าสองนะ เกิดจะพูดได้เต็มปากเลยว่า ไม่เคยมีครม.ที่ไม่เกี่ยวกับบิ๊กตู่นะเพราะบิ๊กตู่นั้นมาจากปฏิวัตินะ ที่เป็นครม.ที่นิ่งขนาดนี้ นิ่งแปลว่าอะไร นิ่งแปลว่ารัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ย ก็เป็นคนที่ทางครอบครัว นะครับชินวัตร ทางเพื่อไทย แกนนำของรัฐบาลรู้จัก สนิทสนม เราก็มีการนับถือและเกรงใจกัน อันที่สอง เป็นครม.ที่มีสส ดูแล มากกว่าสามร้อยกว่าคน แปลว่าอะไร แปลว่าครม.เนี้ย จะตั้งนโยบายอะไรขึ้นมา จะตั้งกฎหมายอะไรขึ้นมา จะมีอะไรขึ้นมาเนี่ยผ่านสภาเด็ดขาด เพราะหนึ่งสสตัวเองเยอะมาก แล้วฝ่ายค้านก็อ่อนแอมาก บวกกับ พรรคที่ใหญ่ที่สองในครม.นี้ก็คือภูมิใจไทย นำด้วย ท่านรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย คุณอนุทินชาญวีรกูล ที่อย่างที่ข่าวลือกันออกมา ได้คุมสวสีน้ำเงิน ในสภาบนด้วยงั้นคิดดูนะครับหนึ่ง รัฐมนตรีทุกคน น่าจะมีราก ที่เป็นเส้นทางเป็นนักการเมืองได้เนี่ยมาจาก อดีตพรรคเพื่อไทย รู้จักกับคุณทักษิณดี อยู่ในการเมือง มานาน นะครับบวกกับสสล้นฟ้า กับสวที่คุยกันรู้เรื่อง งั้นถ้าเรามองทางบวกนะ เป็น คณะรัฐมนตรี ที่นิ่งที่สุด ตั้งแต่เราเคยมีมา นิ่งแปลว่าดีป่ะคุณทอม นิ่งแปลว่าดีหรือเปล่า วันนี้ผมขออยากให้ทุกคนเรามองทางบวกกันหน่อยนะ ฉะนั้นนิ่งแปลว่าดี จะได้ไม่ต้องมีการแลก หมูแลกแมวกันเยอะ ไม่มีใครที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจที่จะล้มรัฐบาลได้ หรือขัดแข้งขัดขากันขัดแข้งขัดขากัน อันนี้ข่าวจากวงในอันแรกกันเลยนะ ทำไมรัฐบาลนี้มาถึงนิ่งได้ขนาดนี้ แล้วตอนที่เพื่อไทยต้องตั้งรัฐบาลใหม่ ในการที่ให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกเนี่ยทำไมไม่มีการแลกหมูแลกแมวกันระหว่างตำแหน่งรัฐมนตรี ทำไมรัฐมนตรีแต่ละกระทรวงมันดูนิ่งดีใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น นอกจากมีการเปลี่ยนแปลงในเพื่อไทยนิดหน่อย ก็เพราะในการประชุม นะครับที่ห้องประชุม ที่มีคุณทักษิณอยู่ด้วยเนี่ย เขาถามคำถามนี้นะ ว่าตกลง มีใครในพรรค พรรคฝ่ายร่วม ที่อยากย้ายตำแหน่งหรืออยากได้ตำแหน่งอะไรมาแลกเปลี่ยนไหม ก็มีคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยแหละที่เป็นพรรคใหญ่ที่สอง ได้พูดขึ้นมาก่อนเลย ว่าผมไม่เห็นด้วย กับการที่จะมาต่อรองหรือเจรจาเรื่องตำแหน่ง ของพรรคใดพรรคหนึ่งเลย อะไรที่เป็นอยู่แล้วก็เป็นไปจะได้ทำงานกันต่อเนื่อง เพราะตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานต่อเนื่อง บวกกับการที่ทำงานให้รีบร้อนและรีบเร็ว เพื่อประชาชนจะได้ผลประโยชน์ งั้นสำหรับภูมิใจไทยไม่เรียกร้องอะไรเลย ก็เลยทำให้พรรคอื่นเนี่ยเรียกร้องอะไรไม่ได้ เมื่อพรรคที่สองไม่เรียกร้องแล้ว ก็เลยทำให้การที่คุณอุ๊งอิ๊งเขาจะตั้งครม.เขาขึ้นมาคราวนี้ราบรื่นมากกว่าคราวอื่นเยอะนะครับนี่จะได้รู้ข่าววงในนะ ว่าทำไมรู้สึกการตั้งครม.คราวนี้มันราบรื่นจัง ก็เพราะการเสนอ ของคุณอนุทินว่า หยุดแย่งกัน ทำงานกันดีกว่า คราวนี้หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะแต่ครม.นี่เป็นครม.ครอบครัวไม่ใช่เหรอ นายกก็ลูกสาวคุณทักษิณ รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ลูกสาวคุณชฎา รัฐมนตรีช่วยเกษตรหรือนายกรัฐมนตรีเกษตรเอง ก็สนิทกับคุณธรรมนัส ไม่แปลกใจ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เสียหาย ถ้าเรามองกันให้บวกนะถ้าเรามองกันให้บวกนะ เพราะอย่างน้อยเนี่ยให้เกียรติกับครม.หนึ่งของคุณอุ๊งอิ๊งได้สองอย่าง หนึ่ง ที่ต้องมีตัวแทนเพราะอะไร เพราะคุณอุ๊งอิ๊งได้ตัดสินใจว่าไม่คุ้ม ให้ภาพพจน์ของครม.ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย มันเป็นภาพที่สกปรก ในอาจจะมีคน ที่สังคมหรือศาลอาจจะมองว่าไม่มีจรรยาบรรณ จะเป็นเรื่องคุณธรรมนัส นะมีคดีที่ออสเตรเลียจะเป็นเรื่องคุณชฎาที่ถูกกล่าวหา เรื่องนู้นเรื่องนี้ว่าเป็นเจ้าพ่อ เขาเลยตัดสินใจว่าไม่เอา ขอให้ครม.นี้คนที่มานั่งรับตำแหน่ง สะอาดจริง นะ แต่พวกนั้นก็ยังมีอำนาจอยู่ดี อันนี้เราไม่เถียง นะแต่อย่างน้อยภาพออปติกส์ สำหรับนักลงทุนที่จะมองเข้ามาต่างชาติที่มองเข้ามาเนี่ย นะ ก็เหมือนกับเรามีเศษใช่ไหม เวลาเรามีขยะในบ้านเราก็กวาดออกไปก่อน นะครับ ไม่มีอะไรนี่คือสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งได้ทำนะแต่ผมไม่ได้มองว่าคุณชฎาหรือคุณธรรมนัสเป็นขยะเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เขาก็เอาคนที่เขาคิดว่าเขาช่วยปรึกษาได้ ช่วยทำงานร่วมกันได้ นะไม่ต้องมาเถียงไม่ต้องมานั่งคิดอะไรกันมากเพื่อจะให้ชาติเดินหน้าก็ปล่อยเขาไปเราลองมองบวกบ้าง กับวันที่สองที่ครม.นี่ทำได้ชัดเจนมาก คือปิดสวิตช์ ได้ไปปอหนึ่ง อันนี้ต้องชม จะเป็นความแค้นความโกรธความโมโหเรื่องส่วนตัวระหว่างคุณทักษิณกับบิ๊กป้อมจะเป็นอะไรก็ได้แต่อย่างน้อยรัฐบาลอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ปิดสวิตช์ ปอหนึ่งไปได้อย่างชัดเจนนั่นคือบิ๊กป้อม ไม่คุณจะเกลียดคุณอุ๊งอิ๊งคุณจะด่าเขาคุณจะว่าคุณทักษิณอย่างน้อยเนี่ย ปอหนึ่ง ดับนะครับอันนี้ก็ต้องให้เกียรติกันนะ แล้วคุณทอมมองว่าครม.นี่ทำงานได้ไหม ผมมองอย่างนี้ครับ อันนี้อยากฝากเลยนะ ให้กับนักร้อง ให้กับนักหาเรื่อง ให้กับนักที่ไม่มีอะไรทำ นอกจาก สร้างความปั่นป่วน ให้โอกาสเขาหน่อย เพราะคราวนี้ มันเป็นครม.หรือรัฐบาล win-win เข้าใจคำนี้ไหม win-win ชนะกับชนะ แปลว่าอะไรคุณทอม ถ้าเขาทำได้ดี ประเทศไทยชนะ ถ้าเขาทำให้เศรษฐกิจฟื้นได้จริง ประเทศไทยชนะ ถ้าเขาปรับปรุงระบบให้คนมีประชาธิปไตยมากขึ้นประเทศไทยชนะ แต่กลับกัน ถ้าเขาทำได้เลว ถ้าเขาทำให้คนไทยผิดหวัง ถ้าเขาฟื้นเศรษฐกิจไม่ได้ เราก็ชนะอยู่ดีชนะตรงไหน ก็จะได้ปิดฉากสักที กับระบอบ ชินวัตรหรือระบอบทักษิณอันนี้จับจุดผมถูกไหม เขาทำได้ดีเราก็ชนะเขาทำไม่ได้ดีเราก็ชนะในการที่จะได้ปิดฉาก และจะได้เลิกมีความหวัง กับความสามารถหรือฝีมือของคุณทักษิณสักทีแล้วงั้นคราวนี้ผมเชื่อ ในการที่ผมรู้จักคุณทักษิณส่วนตัว ว่าคุณทักษิณเนี่ยต้องคิดหนักละเอาลูกสาวมานั่งแล้ว โอกาสสุดท้ายของตัวเองแล้วได้กลับมาประเทศไทยแล้ว ถ้าทำเลวนะก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนต่อแล้ว แต่ถ้าทำดีเนี่ยก็จะฟื้น ชื่อเสียงของตระกูลชินวัตร นะครับ จะฟื้นความนับถือกับศรัทธาที่คนจะมีให้กับคุณทักษิณ โดยที่ทำมันเนี่ยไม่ยากเลย นะคุณทักษิณมีอาวุธทุกอย่าง ที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นได้เพราะครม.อยู่ ข้างรัฐบาล ของเพื่อไทย ประชาชนก็ให้กำลังใจเยอะกว่าไม่ให้กำลังใจ ก็เพียงทำอย่างเดียว คือทำทันทีตัวที่ทำสองอย่าง คือทำทันที กับทำด้วยการที่ไม่มีคอร์รัปชัน คอร์รัปชัน ทำสองอย่างนี้นะ คุณทักษิณ win win ประเทศไทย win คุณทักษิณ win คุณทักษิณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณอุ๊งอิ๊งทำอย่างนี้ไม่ได้ ก็ win loss ให้กับคุณทักษิณ ประเทศไทยชนะในการที่จะได้ปิดฉากระบอบทักษิณสักที แต่คนที่แพ้คือครอบครัวชินวัตร เอ๊ะคุณทอมทำไมถึงพูดว่าคุณทักษิณคุณทักษิณคุณทักษิณ คนที่เป็นนายกไม่ใช่คุณทักษิณนะคุณทอม คุณทอมไม่รู้อีกเหรอคนที่เป็นนายกคือคุณอุ๊งอิ๊ง ผมก็ว่าเราเลิกกระแดกกันเถอะนะ จริงคือจริงตำแหน่งอ่ะ คือคุณอุ๊งอิ๊ง แล้วผมก็จะให้เกียรติเขา นะเขาเป็นนายกครับ แต่ให้แฟร์ เขาเป็นนายกที่โชคดี ที่ก็มีพ่อ ที่มีประสบการณ์สูง ในทั้งทางธุรกิจในทั้งการเมืองในทั้งความสำเร็จและความผิดพลาด นะงั้นการที่พ่อกับลูกจะทำงานร่วมกันเนี่ย เพื่อเป็นผลประโยชน์ให้กับประเทศชาติเนี่ยผมไม่เคยมองว่ามันจะเสียหายเลยงั้นพวกนักร้องทั้งหลายนะ อยู่เถอะ เขาจะทำงานร่วมกันเพื่อเป็นผลประโยชน์ของส่วนรวมให้เขาทำงานกันไป เขาทำงานกันไปแล้วถ้าเขามาไม่ดีนะก็ตายทั้งคู่ ก็ตายทั้งคู่งั้นไม่ต้องคิดมาก สำหรับนายกอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยผมมองเขาเป็นสุภาพสตรีที่เก่งผมเคยร่วมงานกับเขา ในการที่เคยไปนั่งประชุมด้วยกัน นะผม เชิญคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะไปเจรจา กับท่านสวอเมริกาเลยนะ คุณแทมมี่ดักเวิร์ธ ผมประทับใจพูดได้ดี มีความมั่นใจในตัวเอง เขาอายุน้อยไม่เกี่ยว อายุนี้เป็นแต่เพียงเลขเลย นะมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็เป็น billionaire ได้สตีฟจ็อบส์เป็น billionaire ได้อายุยังน้อยอยู่ นะผมห้าสิบแปดแล้วผมยังไม่คิดผมแก่ มันไม่เกี่ยวกับอายุมันเกี่ยวกับเจตนา กับวิสัยทัศน์ เจตนาผมเชื่อคุณอุ๊งอิ๊งต้องมีเจตนาที่ดีเพราะอะไร เพราะผมหวังนะอันนี้ฝากให้คุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เคยพูด ว่าตอนที่คุณพ่อมีปัญหาเนี่ย ตอนที่ไปเรียนที่จุฬาเนี่ย มีคนเยาะเย้ยมีคนด่ามีคนเกลียดชัง นะ ด่าครอบครัวหยาบคายด่าพ่อแม่ ผมเชื่อ ว่าคนนี้ในฐานะเป็นแม่นะและที่ผมได้ยินข่าวมานะเป็นแม่ที่ดี ก็คงไม่อยากให้ลูกของตัวเองเนี่ย เจอสิ่งนั้น เวลาลูกโตขึ้นมา เพราะถ้าคุณอุ๊งอิ๊งทำไม่ดีเนี่ย กรรมที่คุณอุ๊งอิ๊งเคยได้รับ จากสิ่งที่คุณพ่อทำไปเนี่ยก็จะมาลงกับลูก ก็จะมาลงกับลูก อีกอย่างหนึ่ง ใช่ไหมครับ ผมเคยไปสัมภาษณ์คุณทักษิณ ที่ดูไบผมยังมีคลิปนี้อยู่เลยนะ เพราะยังไงถ้าคุณทักษิณอยากให้ผมเอากลับไปให้ดูนะผมจะเอาไปให้ดู เรานั่งกันสิบชั่วโมงเลยนะ เราก็ถามคุณทักษิณว่า สิ่งที่คุณทักษิณเสียใจมากที่สุดในการที่อยู่เมืองไทยไม่ได้นี่คืออะไร เขาพูดเลยนะ ผมไปงานแต่งงานลูกสาวไม่ได้ คุณทักษิณพูดอย่างนี้กับผมนะครับอยู่ในเทปผมมีเลย ผมซึ้งนะ ว่าคนเราในสุดท้ายแล้วครอบครัวมันสำคัญที่สุดแล้วผมเชื่อคุณทักษิณก็วันนี้รักครอบครัวที่สุด งั้นเขาคงไม่อยากจะทำร้ายลูกสาวเขาแล้วหรอก เพราะถ้าลูกสาวเขาเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ตกในภาวะที่คุณทักษิณเคยอยู่นะ ลูกสาวก็จะมางานแต่งงานของลูกของตัวเองไม่ได้ งานนี้เรามองบวกไว้หน่อยเราให้เกียรติหน่อย ว่าคนเราเนี่ย อาจจะได้บทเรียนก่อนที่จะไปเยาะเย้ยเขา ก่อนที่จะไปใช้ความเกลียดชังให้เขา ก่อนที่จะไปใช้การด่าให้เขาก่อนจะไปใช้ความมั่นไส้เขา เมื่อเขาได้โอกาสแล้วให้โอกาสเขาหน่อยถ้าเขาทำไม่ดี ไอคนที่เกลียดเขาเนี่ยเดี๋ยวพวกคุณชนะอยู่ดีไม่ต้องไปแช่งเขาแต่วันแรกหรอก นะครับ ตอนที่คุณประยุทธ์ปฏิวัติแล้วมาเป็นรัฐมนตรีมาเป็นนายก ผมเองไม่ชอบการปฏิวัติเลยนะ แต่บอกว่าเป็นคนที่มีสปิริตพอที่บอกว่าหวังว่าท่าน ประยุทธ์จะทำงานได้ดีเพราะการที่คุณประยุทธ์ทำงานได้ดีเนี่ย <coughs> สุดท้ายแล้วคนที่ชนะคือประเทศไทย หลังจากทุกคนที่ด่าคุณทักษิณ ด่าคุณอุ๊งอิ๊งด่าครม.นี่ด่ารัฐบาลเนี่ยโดยที่ไม่ให้โอกาสเขาทำก่อนเลยเนี่ยก็แปลว่าคุณด่าแล้วแช่งประเทศชาติ คุณกำลังแช่งให้ประเทศชาติเนี่ยชิบหายในการแช่งที่ให้คนบริหารเนี่ยทำงานไม่ดีงั้นอย่าพึ่งครับใจเย็นๆนะนักร้องทุกคนเนี่ยวางหน่อยได้ไหมขอสักสามเดือน นะว่าผลงานเขาเป็นยังไง ไอ้เงินห้าแสนล้านเขาจะทำยังไงเขาจะฟื้นธุรกิจท่องเที่ยวยังไงเขาจะสู้กับประเทศจีนยังไง สามเดือนก็รู้โอกาสรู้แล้ว นั่นไม่ต้องไปแช่งตั้งแต่วันแรกหรอก แต่ที่ผมบอกนะ ความหวังของผมคืออะไร ความหวังของผมคืออยู่ในสุภาพสตรีที่ชื่อว่าเพทองธารเพเพทองธารป่ะเนี่ย เพแพทองธารหรือเปล่า แพหรือเพ แพทองธารชินวัตร คุณอุ๊งอิ๊งครับ ผมประทับใจตลอดนะ กับ ตัวคุณ นะ ขอบคุณที่วันนั้น ไปเจอกันที่ร้านอาหาร นะครับที่ เอ็มสเฟียร์ คุณก็ยกมือไหว้ผมในฐานะที่ผมเป็นคนที่อายุมากกว่า ให้เกียรติคนเรามันอย่างเงี้ยให้เกียรติกัน ขอบคุณครับ น่าบอกจะมีแต่ความหวังดี ให้กับการที่คุณเป็นนายก เพราะผมเชื่อ ว่าคุณได้เห็นความเจ็บปวด ความเสียหายที่เกิดขึ้นมากับครอบครัว กับตัวคุณเอง จากการที่เมื่อเล่นการเมืองแล้วเนี่ย และทำผิดพลาดทำความผิดหวังให้กับประชาชนและประเทศชาติ จนคุณพ่อคุณเนี่ย มางานแต่งงานคุณไม่ได้ อุ้มหลานไม่ได้จนกว่าหลานจะโตแล้วไม่ได้เห็นวันที่หลานคลอดออกมา ลูกไปโรงเรียนคือตัวคุณเองมีปัญหา อย่าทำสิ่งนั้น ให้กับครอบครัวของตัวเองครับ คุณก็เป็นตัวของตัวเองคุณก็มีสามีที่ดูว่าแสนจะดี ลูกที่แสนจะน่ารัก ถ้าไม่คิดว่าจะทำอะไรให้ประเทศไทยเลยนะอย่างน้อยคิดว่าทำให้กับครอบครัวตัวเองก็แล้วกัน แล้วคิดว่าจะทำเพื่อจะฟื้น นามสกุลชินวัตร ให้คนเขารัก นามสกุลชินวัตรเนี่ย เมื่อเขาเคยรักตอนที่คุณพ่อเนี่ย เป็นนายกครั้งแรก คุณอุ๊งอิ๊งทำได้ครับ ด้วยความ มีแบ็คที่ดี สมองที่ดีของคุณพ่อ นะ คณะรัฐมนตรีที่เอ็นดูคุณมาตั้งแต่เด็กแล้วผมได้คุยกับคุณอนุทินนะคุณอุ๊งอิ๊ง เพราะที่เขาบอกว่า เขาเห็นคุณมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะ เขาไม่มีอคติเขาไม่มีพิษไม่มีภัยเลย เขามีแต่ความหวังดีที่จะให้คุณเติบโต ท่านสมศักดิ์เทพสุทินก็พูดอย่างนี้กับผม ผู้ใหญ่พวกนี้เขาอยากให้โอกาสไม่ต้องระแวงเขา เอาความรู้ความฉลาดความของเขามาช่วย ดำเนินกิจการของประเทศชาติให้ชัดเจน ไม่ทำให้ใครนะครับท่านนายกอุ๊งอิ๊ง ทำให้ลูกของตัวเองอย่าให้ลูกของตัวเอง มาตกในหลุมหรือภาวะหรือภาระ ที่คุณเคยอยู่ตอนที่คุณอยู่จุฬา ขอบคุณมากครับทุกคนครับทุกคนครับกำลังใจนะ นักร้องหยุดร้องสักสามเดือนนะใจเย็นสวัสดีครับ